สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดลิง ห้า ดาวนะครับ จาก สี่ ดาวนะเพื่อนก็คือก่อนหน้านี้คือ damage ที่ผมทดสอบจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ จะเป็น damage ที่ใช้ลิง สี่ ดาวอยู่นะ อัพกดคลิกอัพสองครั้งนะเพื่อนๆก็คือ คือ คลิปนี้ที่ผมมาทำคือจะได้รู้ว่า ลิง สี่ ดาว แล้วก็ลิง ห้า ดาวมัน damage ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเก็บเงินเพื่อจะทำมันคุ้มหรือเปล่านะครับ แล้วใช้จำนวนทั้งหมดประมาณกี่คลิก คลิกละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยววันนี้ผมมาทำให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า ผมจะต้องใช้กี่คลิก แต่ ผมก็ drop ของมาหน้าล่าสุด เพื่อนเพื่อนคลิปที่แล้วก็ คลิปที่แล้วเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่าผม drop อะไรบางอย่างเนาะ คลิปนี้ก็ ไปอีก เดี๋ยวถ้าไงรับของเลยนะเพื่อนๆ ได้สองล้านนะ โอเค คราวนี้เราไปดูกันนะเพื่อนๆ ผมคิดนะว่าเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันนะว่า แต่ละคลิกมันใช้เท่าไหร่นะ จากสี่ไปห้านะเพื่อนๆ ครับ เมื่อกี้ก็ รับธนูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามาดูกันนะว่า ต่อคลิกนะ ที่จะอัพลิงมันจะต้องใช้เท่าไหร่นะเพื่อนๆ อ่ะ ดูกันจังๆเลยนะ คือหลักๆจากสี่ไปห้าจะใช้ทั้งหมดสิบคลิกนะ ถ้าคนดวงดีนะ ตอนนี้ผมใช้ไปแล้วแปดคลิก ซึ่ง ยังไม่แน่ใจว่าอีกสองคลิกมันจะจบไหมนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันจะใช้เท่าไหร่นะเพื่อนๆ ลิง คือ คือบางชิ้นมันก็สุดแล้วแต่ แต่ละเซิร์ฟนะว่ามันจะ มากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้แปดสิบใช่ไหม ผมก็ซื้อร้อยหก ร้อยหกสิบเลยเนาะ โอเค คือ คือผมจะเตรียมสองคลิกนะ เพราะว่าคลิกเดียวมันไม่พออยู่แล้วนะครับ โอเค ร้อยแปดสิบนะครับ จะพยายามลดโอเคนะ <laughs> คือบางทีพูดบ่อยมันก็อย่างผม ผมก็เข้าใจนะ บางทีมันพูดไปแล้วก็แบบ มันพูดซ้ำๆมันก็จะอาจจะแบบน่าหงุดหงิดหน่อย คลิปสาระจริงแต่พูดคำซ้ำๆมันก็จะไม่โอเคเท่าไหร่ จากโอเคก็จะไม่โอเค โอเค อ่ะ ยังโอเคอีก โอเคครับ ตามนั้น อันนี้ อีก เท่าไหร่ สี่สิบ เป็นแปดสิบ แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไล่ทีละอย่างนะเพื่อนๆ อันนี้ใช้ทั้งหมด แปดสิบ อันนะครับ หกหมื่นแปดพัน นะครับ มา โอเค หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นแปดพัน บวกอันนี้อีก สี่สิบ อันนะครับ แปดหมื่นแปด หกหมื่นแปด แปดหมื่นแปด เอาตีคร่าวๆว่า ประมาณแสนห้านะครับ โอเค แสนห้า อันนี้อีกนะครับ อ่ะ ถ้าคลิกเดียวคือ สองแสนนะครับ ก็จะประมาณ สามแสนห้า ต่อคลิกนะ ถ้า สิบ คลิกจาก สี่ ไป ห้า ก็จะอยู่ราวๆ สามล้านห้านะเพื่อนๆ ถึงจะได้ลิงเลเวล ห้า ดาวนะ แต่ถ้าดวงซวยๆนะ ผมเชื่อนะว่าผมวันนี้ดวงซวย ผมน่าจะได้แค่ สองคลิกอาจจะไม่จบนะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาวัดกันนะ เดี๋ยวผมซื้อเลย เอ้ย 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 ขออีกคลิกหนึ่งจบได้ไหมอ่ะ ถ้าอีกคลิกหนึ่งจบหมายความว่าผมเสียทั้งหมด สิบ คลิกนะครับ แต่ถ้าไม่จบก็ สิบเอ็ด คลิกนะครับ มันจะอยู่ราวๆนี้ครับ จาก จาก สี่ ไป สี่ ดาวไป ห้า ดาว มันจะอยู่ประมาณนี้นะ ไม่จบเห็นไหมเพื่อนๆ ดูดิ ผมต้องมาเสียตังค์อีก คลิกละ สาม สามแสนกว่านะ โอเค รู้สึกน้อยเบาๆอยู่นะ ไม่จบ สุดท้ายก็ต้องมาเสียฟรีอ่ะ เพื่อนๆ โอ้ยเนาะ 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 สี่สิบ สี่สิบ โอ้ย สี่ร้อยล่าสุด โอ้ย กูไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย โอ้โห กดลั่นไปครับ ไม่เป็นไร ผมว่าจะซื้อการ์ดด้วยนะคลิปเนี่ย สุดท้ายไม่ได้ซื้อแล้วเพื่อนๆกดพลาด เอออะ เนี่ยจบสี่ดาวละ ก็จากสี่เป็นห้าแล้ว แต่ถามว่า มันก็ได้ค่าเพิ่มมาเป็นสี่สิบแปดนะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะรอบเนี้ย โอเค ตอนนี้ลิงเราเป็นห้าดาวแล้วนะครับ ก็ เพิ่ม skill ได้หนึ่งนะ ตอนนี้ผมค้างอยู่นะ ผม อึ้งอยู่ว่าผมกดพลาด แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไอ้ส่วนที่ผมกดพลาดเดี๋ยวผมเอามาอัพลิงแล้วกันนะเพื่อนๆ อนาคตมันต้องได้ใช้อยู่แล้ว ในการอัพ หมานะ ส่วนที่อัพลิงผมพลาดไปก็พลาด อืม พูดอะไรไม่ออกเลยเพื่อน ก็คือเดี๋ยวรอ ก็คือรอไปนะ ก็คือถ้าผมจะอัพหมาเมื่อไหร่ผมก็มีสต็อก ที่เป็นอันเนี้ย <laughs> เยอะมาก ผมพูดเลยว่าเยอะมาก ก็ น่าจะสามารถอัพมาห้าได้เลยในในช็อตเนี้ย เอ้ยไม่ถึงมาห้าหรอกเพื่อนๆก็ โหเกือบห้านะ อันนี้เราต้องเก็บไว้เลยครับ ก็คืออัพหมาสามไปสี่ก่อน แล้วคราวนี้ก็ สี่ไอ้สี่ไปห้าเราก็ใช้ตัวเนี้ย อาจจะเสียเพิ่มอีกแค่สี่สิบเนาะ มันก็จะเท่ากับสิบคลิกนะ ถ้าไงเก็บไว้เลย ไม่เป็นไร เราซื้อพลาดถือว่าแล้วไปนะเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวอนาคตเราก็ค่อย เอาการ์ดแล้วกันนะครับ ผมอยากได้การ์ดจริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมไปลอง damage นะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวถ้าไงก็มาสรุปกันตอนท้ายนะ ว่า ลิง อืมอืม ลิงสี่ดาวกับลิงห้าดาวมันละ มันความแรงต่างกันเท่าไหร่ ควรจะลงทุนหรือเปล่านะครับ โอเค สรุปก็ตามนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวถ้าไงไปชมเลยครับ
ครับก็ ก็มาต่อกันเลยนะครับกับการ test damage ลิงห้าดาวนะคราวนี้ ก็คือ เดี๋ยวผมก็คือผมจะตัดก่อนคลิปก่อนก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าที่ผมได้ขากบเนาะก็จะคิอยู่ราวๆ ห้าล้าน เก้าแสน ห้าเก้าห้าประมาณนั้นครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูดูดูในนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆเพราะพิมพ์ผมพิมพ์ไว้เนาะ นี่ก็เป็นห้าเก้าหกนะครับ ที่รอบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารอบนี้ รอบนี้มันจะได้ประมาณไหนนะ อันนี้ดูดูดูตามนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดเหมือนเดิมครับ ก็จะมีค่าคีแล้วก็ Sonic Bow แล้วก็ damage ต่อวินะ แล้วก็ อะไรอะ damage รวมนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับว่า จะประมาณไหนนะ เดี๋ยวเปิดลิงก์ก่อน ตอนนี้ก็ลิงห้าดาวนะเพื่อนๆ ก็จะค่า status ที่ผมเอาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว ถ้ามีจังหวะผมอยากจะรีอยู่นะ เพื่อจะแบบจริงๆผมไม่อยากได้ Attack Speed นะ ถ้าสมมุติผมได้ค่า Attack Speed นะไปไปชดเชยกับค่า Crit Damage Bonus หรือว่า P Damage Bonus หรือไม่ก็ P Attack มันจะดีกว่านี้นะ เพราะว่า Attack Speed มันล้นนะครับ คือมันตันแค่พันหนึ่งอะแต่ Attack Speed ผมน่าจะเลยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวลองดูลองดูก่อนเนาะ Attack Speed หกร้อยเนี่ยนะหกร้อยบวกกับสี่ร้อยห้าสิบตอนนี้มันเลยแล้วนะ ก็จริงๆมันไม่จำเป็นนะ ครับ โอเค ไงก็เปิดลิงกันเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา skill เหมือนเดิมเนาะที่ test รอบที่แล้วคือเอามุดดินออกนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับจะได้ไม่ยาว ลิงห้าดาวนะเพื่อนๆ อันคลิปที่แล้วมันคือผมอัพไปแล้วสองครั้งนะ มันก็จะประมาณห้าเก้าเนาะ ตอนนี้ผมอัพเพิ่มมาอีกเก้าครั้ง ดูนะเพื่อนๆเป็นหก หก หกห้าสองนะ หกห้าสอง แล้วก็ โซนิกโบ สองหกเก้า หกห้าสอง โซนิกโบ สองหกเก้านะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูต่อก็คือ damage หนึ่งนาทีนะ damage ต่อวิอยู่ราวๆสิบสามนะครับ สิบสามมั้ยผมว่านิ่งๆ ก็จะอยู่ราวๆประมาณสิบสามนะครับ เนี่ยประมาณ สิบสองจุดเจ็ด อ่ะ สิบสองจุดเจ็ด ก็ได้ สิบสองจุดเจ็ด damage รวมอยู่ที่ เจ็ดสี่เก้า นะ เมื่อกี้ผมเห็นทันอยู่ คงที่อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ damage รวมอยู่ที่ เจ็ดสี่เก้า นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเราดูจากค่าค่านี้นะครับ เพื่อนๆ ดูจากค่าข้างบนน่ะ ค่าเก่านะ ค่าเก่าคือล่าสุดเนาะที่ผม test ขากบนะครับ ก็จะเป็น ห้าเก้าหก เนาะ มันเพิ่มมาอีกประมาณ ห้าแสน ห้าแสนกว่านะครับ ต่อข้างนะครับ ที่อัพลิงห้าดาวนะ ก็ผมว่าถ้าถึงเวลาทำก็คุ้มนะครับ ลิงห้า ลิงห้าดาวเพิ่มเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ดูเดี๋ยวดูลองไม่ใส่ลิงนะ เดี๋ยวผมถอดลิงนะ ดูนะ ดูไม่ใส่ลิงเลยนะ อยู่ที่ประมาณแค่สี่ สี่ล้านเองครับ ลิงห้าดาวคือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองล้านเลยนะ ดูเพื่อนๆก็คือสองล้านห้าเลยนะครับ ที่เพิ่มมานะ damage จากลิง เพิ่มมาสองล้านห้าเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิป ก็มาทำให้ดูว่า ลิงห้าดาวมันลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ แล้วมันคุ้มไหม เงินประมาณไหนที่ที่ใช้จากสี่ไปห้านะครับ แต่ส่วน แต่ส่วนสามก็ผมก็ไม่ได้คิดนะ แต่สาม สามมาสี่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ก็น่าจะอยู่ราวๆสัก ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสองล้านนี่แหละนะ ถ้าผม ถ้าผม ตีจากการประมาณนะ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้มาทำให้ดูว่า เมื่อลิงห้าดาวแล้ว damage มันจะเพิ่มแค่ไหนเนาะ ตามนั้นครับ คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วถ้าไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่คลิปหน้าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ ทำอะไรนะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วเดี๋ยวทำ ทำไปเรื่อยๆนะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการย้ายออฟนะ เดี๋ยวผมมาย้ายให้ดู แต่คือตอนนี้ผมก็เก็บดอกย้ายเสร็จแล้ว แล้วก็ เก็บดอกย่อนได้พันดอกเนาะ แต่ผมคิดไว้ผมจะเก็บสักพันหกพันแปดร้อยดอกเนาะ เพื่อเพื่อจะได้ประมาณ ร้อยแปดสิบก้อนแก้สิบคลิกนะ แล้วก็พอเก็บเก็บย่อนเสร็จใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวดูจังหวะเงินก่อนว่า อืม ถ้าสมมุติผมมีเงินผมก็จะไม่ต้องเก็บของอิสลูดนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมวางแผนคือพรผมทำไว้สิบเอ็ดใช่ไหม ผมจะย้ายมามอเป็นสิบ พอย้ายมามอเป็นสิบใช่ไหมครับ ผมก็จะย้ายไปอิสลูดเป็นเก้า พออิสลูดเป็นเก้าแล้วก็แก้อิสลูด ให้มันขึ้นสิบ พอขึ้นสิบเสร็จเราก็ย้ายไปย่อนครับ พอย้ายย่อนเก้าเสร็จก็ ก็ค่อยค่อยแก้ครับ สิบก้อนอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสิบก้อนมันจะขึ้นสิบไหม ถ้าขึ้นสิบก็โชคดีไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้ปลดอเวกต่อนะครับ แล้วก็คือคงทำแบบนี้วนๆนะครับ อืม แต่ตอนนี้ผมก็คิดไว้อยู่ ตอนนี้ผมออฟ ออฟโล่ไว้เล่นๆนะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ย ผม ผมออฟโล่ไว้เล่นๆ อ่ะ ออฟทำไมล่ะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ถ้าเกิดเราย้ายไป จาก จากอิสลูดไปนั้นเป็นเก้าใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราแก้ขึ้นมาสิบ แล้วในโอกาสที่จะตอนที่สิบที่เราคลิกแก้เป็นสเตนนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นสิบเอ็ดมันก็ถือถือว่าโชคดีอะครับ เพราะว่าในส่วนของอาวุธมัน มัน มัน มันก็สำคัญนะ ถ้าขึ้นสิบเอ็ดมันได้เยอะนะ ก็เลยผมก็เลยคิดไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำไว้ก่อนเนาะให้มันส่งคลิปได้แล้วพอส่งคลิปเสร็จก็น่าจะถึงเวลาที่มันพอดีกันนะครับที่เราจะไปจัดการแก้เนาะ แล้วก็ คือหลักๆที่ผมมาออฟนี่คือผมไม่ได้อะไรดึงนะผมก็เอาจากกิจกรรมครับอย่างกิจกรรมล่าสุดมันแลกได้ก็แลกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนั้นครับอันนี้ก็คือแผนที่กำลังจะทำเนาะ ก็คือเดี๋ยวไปย่อนก่อนชิ้นหนึ่ง ไปทีละช่องอะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะ เพราะว่าผมลิงผมก็ห้าดาวแล้วพอก่อนพักก่อนเนาะแล้วก็ ขากบผมก็โอเคแล้วออฟผมก็สิบ สิบ สิบหมดแล้วเนาะ ก็คราวนี้ก็เหลือวิธีเดียวที่จะเพิ่ม damage ได้เนาะก็คือส่วนของออฟย่อนที่อาวุธเนาะ ก็ค่อยๆทำไปนะเพื่อนๆซึ่งมันก็ไม่ไม่เร็วหรอกครับเพราะว่า อ่ะอย่างที่ผมคำนวณคร่าวๆนะจากย้ายจากคอนจนไปถึงย่อนอ่ะมันต้องใช้หินย้ายเมืองหินย้ายอะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึงสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ก้อนเนาะ ซึ่งที่ผมคำนวณนะมูลค่ามันมันเยอะมากนะเราต้องใช้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวออกไปก่อน อ่ะถือว่ามาคุยกันเอาสาระเนาะเพื่อนๆก็คือหลังจากหลังจาก test ลิงเสร็จนะแล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันสักหน่อยเนาะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ หลอม เนี่ยครับข้อดีของมีหลอมสิบเราจะทำอะไรก็ได้โดยที่ว่าเออค่อยๆทำไปนะ อ่ะเนี่ยมันมันแพงตรงที่นี่แหละครับดอกมันอาจจะใช้แค่ดอกเดียวนะแต่มันแพงที่แร่เพื่อนๆดูดิ มันใช้สองก้อนใช่ไหมเราเราต้องใช้พันเอ็ด พันเอ็ดก็เป็นสองพัน สองพันสองเนาะ เนี่ยครับมันก็จะใช้อยู่ประมาณล้านแปดเกือบสองล้านนะเพื่อนๆซึ่งล้านแปดเกือบสองล้านเราทำ ทำหินนี้ไว้ใช่ไหมครับพอเสร็จเราก็ต้องอย่างผมผมเก็บดอกผมก็ต้องทำย่อนอีก เดี๋ยวนะก็มาดูพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆผมก็จะได้รู้ว่าเงินเท่าไหร่ถึงผมจะเริ่มย้ายได้นะอ่ะย่อนที่อาวุธถ้าผมจะทำร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบก็ตีคร่าวๆว่าพันสองพันห้าไปคร่าวๆนะเพื่อนๆ ก็อีกแปดแสนนะ อ่ะพอแปดแสนเสร็จเราต้องมีที่ทำของ เมืองอิสลูดอีกอย่างน้อยๆก็ต้องสิบเหมือนกันนะสำหรับผมที่ผมคิดเพราะว่าส่วนอาวุธมันใช้มันใช้เยอะนะมันใช้ครั้งละสิบแปดนะ ช่วงเก้าอ่ะ อ่ะ อันนี้แต่อันนี้น่าจะไม่แพงนะถ้าสมมติประมาณสักสองพันห้า สามแสนนะ แต่ถ้าดอก ดอกนะ ถ้าเราจะเอาสัก เจ็ด เจ็ดจะได้สิบ เป็นประมาณพัน สมมติพันสี่ร้อยเนาะ ก็คือ ใช่พันสี่ร้อยไหมเพื่อนๆ ใช่ ถ้าเอาสองร้อยก้อน สองร้อยก้อนก็พันสี่ร้อย อืม ก็ เดี๋ยวดูเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ ผมจะได้รู้ว่า เออ พอดีเลย ผมก็มา มาคุยกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็จะได้รู้ว่า เออ ถ้าผมจะย้ายได้ ผมต้อง ผมต้องมี เงินดึงแร่เท่าไหร่นะ แต่ผมตอนนี้ผมก็รอแพทร้อย ร้อยสิบนะ เพื่อจะไปขุดแร่เองได้นะ คือตอนนี้มันขุดได้แหละครับ ผม ผมไม่อยากเอา stamina ไปทิ้ง ถ้าสมมุติเราไปขุดอันหน้า ก็เผื่อแบบเอาสเต ให้มันได้ stamina ไปอัพ ไปอัพส่วนของ ไอ้ life skill ด้วยครับ ผมก็เลยรอก่อนเนาะ stamina ผมมีอยู่ สามหมื่นเนาะ โอเค เดี๋ยว อ่ะ ตีว่าห้าร้อยแล้วกัน ผมว่าสี่ สี่ร้อยมันไม่น่า ไม่น่าได้ ถ้า ถ้าเราจะดึงเป็นพันเนาะ ห้าร้อยคูณพัน พันสี่ ก็จะอยู่ที่เจ็ดแสนนะ ก็คือส่วน ส่วนนะ ผมสรุปก็คือส่วนของ ส่วนของเมืองอิสลูดก็คือล้านหนึ่ง นะ ล้านหนึ่ง ส่วนของย่อนก็จะแปดแสนนะครับ ค่าแร่ เดี๋ยวผมบวกไว้เลย เดี๋ยวผมจะได้จำไว้ ว่า ว่ามันใช้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เลย อืม พิมพ์ไว้ ก็คือ นักดาบนะ นักดาบก็ หนึ่ง เอ็ม บวกกับ บวกกับย่อนอีกแปดแสนนะ ค่าแร่นะ แล้วก็บวกกับค่าแร่ แร่ย้ายออฟอีก หนึ่งจุดแปด นะ มันก็จะประมาณนี้นะ ที่ ที่ ที่จะต้อง ที่จะต้องใช้เนาะ ก็จริงๆมันก็ เท่าไหร่อ่ะ สาม เอ็ม กว่า เกือบ สี่ เอ็ม แต่ผมว่ามันน่าจะคุ้มกว่าทำใหม่นะ ถ้าทำใหม่คือ มันอย่างน้อยๆมันต้องผมเห็นบางคลิปนะ เขาใช้ สองพันสี่ร้อย ก้อนมัน อ่ะ เพื่อนๆลองดูนะ สองพันสี่ร้อย ก้อนมันจะเท่าไหร่นะ ไม่ มันไม่ถูกเลย ผมพูดเลย แต่ผมย้ายผมใช้แค่ประมาณเนี้ย ที่ผมคำนวณเมื่อกี้ เออ ผมยังไม่ได้พิมพ์ส่งไป อ่ะ แล้วถ้าเกิดดึงเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูนะ นะ เก้าพัน เก้าพันเก้า ตีซะหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็ หมื่น หมื่นคูณสองพันสี่ ผมว่าน่าจะอยู่ราวๆยี่ ยี่สิบ นี่นี่นี่ยี่สิบสี่ล้านนะเพื่อนๆ แต่ที่ผมทำก็คือมันจะเสียน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเก็บอะไรเองได้อะ ที่ผมบอกอะต้นทุนผมก็จะอยู่ราวๆแค่ แค่ประมาณ ไปดูก่อนนะ ก็จะอยู่ราวๆแค่ อันนี้คือหนึ่งล้านสองล้านหกสามล้านหกนะ ที่ผมจะต้องเสียนะ แต่ผมก็ต้องเก็บ เก็บพวกวัสดุเองนะ หลักๆก็คือดอกย่อนเนาะที่มันแพงก็ต้องเก็บเอง แล้วก็ดอกย้ายเนาะ เก็บไว้เลยนะ แล้วก็ส่วนที่มันเราหาไม่ได้เราก็ต้องหาของ drop ของมาทดแทนเนาะ หรือไม่ก็ รอ patch ร้อยสิบนะ แล้วก็ไปขุดแร่นะ เนี่ยผมรออยู่ โอเค ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ อาจจะนานหน่อยเนาะ แต่ก็จะดูให้ให้ดูแนวโน้มกันว่าเดี๋ยวจะทำอะไรต่อนะ แต่ถ้าถ้าสุดท้ายผมเก็บครบแล้วหรือยังไง เดี๋ยวผม จะมาทำคลิปให้ดูนะ ครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ